สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาทดสอบหมายใหม่ ข้าวกำลังออกรวง น้ำคือบ่หลายปานใดเนาะ โอ้ เลิกอยู่ น้ำเลิกอยู่ ลองหม่องใหม่ๆ ก่อน หมายนี้เฮาก็มาใส่ซุปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันหลายกว่านี้ ตามที่ใส่ ปลาไหลหลายครับหมายนี้ น้ำเต็มล้นคันแทมาเลยซุปี ปีนี้น้ำขึ้นน้อยจังเนาะ ใหม่ๆ ซิงๆ เลย คิดว่าบ่ทันมีคนมาใส่หรอกครับ เปิดประเดิมก่อนหมู่ สิแม่นดงปลาไหลบ่ ติดตามกันเบิ่ง บ่หวังปลาแนวอื่นดอกพี่น้อง ทุกเทื่อน้ำเต็มคันแทแล้วเด้ นี่น้ำน้อยครับ หมายนี่ นี่เหยื่อเฮา ลุย คือเขาเฮ็ดคันแทใหม่เนาะ เป็นสูง คือมิด คือมี บ่มีเสียงปลาบ่อนแท้เนาะพี่น้อง ลองเบิ่งครับผม เอาสุดท้าย ขี้เดียนเหลือ ใส่มื้อหลัง มื้อต่อไป ข้าวกำลังเริ่มถอก ออกพรรษาพอดี มื้อนี้เข้าทอก พี่น้อง เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับผม มื้อเช้า นี่ละเบ็ดเฮา สองฝั่งนี่ละ ลุ้นปลาไหล บ่ลุ้นแนวอื่นดอกครับ สวีดัสสวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง 6 โมงเช้า มาคือเก่าล่ะครับผม ยามเบ็ดเฮาอะ มีปลาบ่ หมายใหม่อะ โอ้ย คือซื่อๆ อยู่เนาะบัด มาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ปลาน้อยล่ะวะ ปลาน้อยเล่นเบ็ดบ่ เอ๊ะ ขออภัยครับ แน่นเอียกครับผม แน่นเอียกเลยหลังนี่ แน่นๆ แบบนี้ ปลาอะไร ไอ้ยะ โอ้ พี่ ปลามาพี่ โอ้โห พี่ปลาไหลครับ นั่นว่าแล้วตัว พี่น้อง มันสิมีปลาไหล เอ้ย เอายากเลย <laughs> เลยเอาออกมาได้ ตัวหญ้า ตัวบ่ใหญ่ปานใดปลาไหล โอ้ย คือมุ่นปุยๆ คักแต่พี่น้อง เย็นๆ ครับผม หญ้าหลาย เอา ตัวแรกมาแล้ว แต้มแรก เท่าๆ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ไม่มีอะไร ปลาน้อยเล่นเบ็ดเบิดครับพี่น้อง นี่ตัวปลาที่มึง บ่ทันได้อยู่ เบิ่งครับผม ปลาดุกตัวนี้ มาหันมีแต่ปลาค่อ หลายคัก ถืกห้าหกตัวแล้วว่าหัน เอาถิ่มหมด นี่มันเป็นจั่งซี้ครับ นี่ก็ปลารุ่นนี่ ปลาใหม่ ถืกเบ็ดแล้วมันก็ถืกอีหยังกินต่อบ่นี่ บ่ยังจักตัว บ่มีปลาใหญ่ ไม้นี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อนพี่น้อง ปลาน้อยเล่นเหยื่อหมดครับพี่น้อง ปลาตัวบ่ใหญ่ ส่ำนิ้วโป้นี่ล่ะ อู้ หลังนั้นถืกปลาดุกใหญ่ตัวนั้น คือฟูอ่างลางอยู่จั่งซั่น เนี่ย ปลาเนาะ ปลาน้อยกินแล้วมันหมุนครับนี่ มันหมุนเบ็ด มันพันเบ็ดเข้าไป นี่ถืกปลาดุกใหญ่เลยครับนี่ มันคืออยู่ท่านี่พี่น้อง ถืกแต่มันเว้นติ อุ้ย นี่ครับผม โอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลย นี่ ฟูน้ำเลย ตัวที่สองเขา ช่วงท้ายแล้วได้นี่ ตายเสย <laughs> หมายนี่บ่คือพี่น้อง ปลาบ่หลาย จะกลับไปหมายเก่าเฮาดีกว่า ทางเก่าเฮา ปลาค่อยหลาย ที่ว่ามาทดลองซื่อๆ หมายนี่ โอ้ ปลาดุกใหญ่ เป็นหนึ่งอยู่ ปลาไหลก็บ่ดึง ดึงหลังเดียวเหรอพี่น้อง นอกนั้นมีแต่ปลาน้อย นี่เป็นปลาหน่อยครับทั้งทีน้ำทั้งที สุดท้าย บ่ถือครับผม หมดแล้วพี่น้อง ถืออยู่ตัวนี้ นี่แหละครับปลารุ่นนี้นะถือกอะ โอ้ย โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่อยู่ อันสุดท้าย โอ้รุ่นทำที่ ทำปลาดุกอ่ะถือบักหลายเลย 5-6 หลัง นี่ใหญ่ ใหญ่กว่าหลายครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูนั่นหลาย พี่น้อง เอาได้อยู่ดอกนี่ ถามว่าตายมันก็เอาได้ครับ ส่วนมากแล้วมันตายแล้วนี่ กระปูแล้วไอ้ยังบุ้มากินมันเดี๋ยวแต่หัว เอา พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องครับว่าขี้ไล่ปานใดดอก ปลาน้อยหลายไม้นี่ ไปพี่น้องครับ ไปสรุปผลงานกันเอาท่าอยู่ดอก ชึบ ถือว่าบ่หมานปานใดพี่น้องนี่ปลารุ่นนี้หลายครับ นี่ลักษณะมันถือกินครับพี่น้อง เนี่ยกระปูกินมันเนี่ย แต่ว่าเป็นปลาคอนี่หลังนี่เป็นปลาดุกเดี๋ยวปลาดุกมาตัวหนึ่งหมู่ผมว่าถิ่มอ่ะเหลือแต่หัว เหลือแต่หัวเลย หัวส่วนนี่ตอนนี้ยังเหลือโตอยู่ กินว่าท่านหลาย ปลารุ่นนี้สิหลายปีนี่พี่น้องบ้านผม ปลาคอน้อยครับ น้ำมันมาซ่าครับพี่น้อง ปลาไหลตัวบ่ใหญ่ปานใดก็ได้ไปเติมกันครับปืนดอกปลาเฮา วานก็ได้ตัวใหญ่สองตัว นี่รุ่นนี้ ปลาดุกตัวงามอยู่ได้เป็นหนึ่งอยู่ครับผม แพร่ออกดีๆตากแดดเดียวก็แซ่บด้วยครับปลาดุกอ่ะ ของแซ่บเลยล่ะนี่ เอาถือว่าได้3 แต้มนะมื้อนี้ บ่มีห้อยหลุดห้อยหยังหรอกพี่น้อง มีแต่ฮอยถืกปลาค่อน้อยละ น้ำได้หลายก่อน ค่อยสิมาใส่หมายนี่ ถ้ามีฝนมาอีก น้ำมันน้อยอยู่ บ่เต็มกันแท้ อุ้ย ถ้าน้ำเต็มกันแท้นี่สิคักอยู่ ทุกปีผมมาใส่น้ำเต็มกันแท้ถืกดีดีเลย หมายนี่ ไปพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจ พอได้อยู่ได้กินครับ หาอยู่หากินก็ได้ สิบ่หมาน บ่หมานปานใด แต่ก็จั่งซี้แหละครับผม หาอยู่หากินซุมื้อ หาซุมื้อ เฮาก็มีซุมื้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปหมายใดติดตามกันเบิ่งพี่น้อง